ผู้ป่วยมะเร็งสามารถทานวิตามินได้ไหม โดยเฉพาะนะครับการเลือกรับประทานสารอาหารที่มีส่วนช่วยในการเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ก็เป็นส่วนสำคัญมากๆครับในผู้ป่วยมะเร็ง สวัสดีครับ พบกับ YOUR Nutrition สารอาหารสุขภาพกับนักกำหนดอาหาร วันนี้นะครับ ผมครับพี่มาโด่งครับ ก็จะมาไขข้อสงสัยนะครับ ในคำถามที่ว่าผู้ป่วยมะเร็งสามารถทานวิตามินได้ไหม สามารถทานได้นะครับ โดยแนะนำเป็นวิตามินพื้นฐานนั่นก็คือวิตามิน B และวิตามิน C ครับ โดยในกรณีที่ผู้ป่วยนะครับมีภาวะพร่องหรือขาดวิตามินหรือแร่ธาตุนะครับ ก็ควรจะได้รับการเสริมวิตามินนะครับ ตามปริมาณสารอาหารอ้างอิงที่ควรได้รับในแต่ละวัน หรือ Dietary Reference Intake ครับ หรือตามแผนการรักษาของแพทย์ครับผม ส่วนผู้ป่วยที่ไม่ได้มีภาวะดังกล่าวนะครับ ต้องได้รับคำปรึกษานะครับ จากแพทย์ นักกำหนดอาหาร หรือบุคลากรทางการแพทย์ครับ เนื่องจากการรับประทานวิตามินเองนะครับ ไม่ว่าจะมาจากคำบอกเล่าหรือจากโซเชียลนะครับ อาจจะส่งผลต่อแผนการรักษาและยาประจำตัวได้ครับ และสำหรับวิตามินอาหารเสริมนะครับที่เราจะเลือกรับประทานนะครับ ก็จะต้องผ่านอย.มีมาตรฐานในการผลิต และมีงานวิจัยรับรอง ก็จะช่วยนะครับให้เราสามารถเลือกรับประทานวิตามินอาหารเสริมได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น โดยเฉพาะนะครับการเลือกรับประทานสารอาหารที่มีส่วนช่วยในการเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ก็เป็นส่วนสำคัญมากๆครับในผู้ป่วยมะเร็ง โดยเบต้ากลูแคนนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่มีงานวิจัยรองรับอย่างมากมาย ว่ามีส่วนช่วยนะครับในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และมีความปลอดภัยในการรับประทานด้วยครับ อย่างไรก็ตามนะครับในการรับประทานวิตามินและอาหารเสริมนะครับ ก็ควรจะต้องปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้ครับ เพื่อแผนการรักษาของเรานะครับ จะได้เป็นไปอย่างราบรื่น เมื่อทราบข้อมูลกันแล้ว ก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะครับ